เอามาลงใหม่แล้วพี่น้อง บัดนี้เอาแต่ปลาเข็ง ใบโพธิ์ กับปลานิลจินดามาลงพี่น้อง พู้นนะคะ อันฝนตกใส่ไม้ไหมคะน้ำมันก็เลยเป็นสีนี่ กำลังแกะหัวอาหารเพิ่น ลอยลงเลงลงเลงขึ้นมาเห็นชัดบ่เนาะพี่น้องเห็นบ่ค่อยชัดปานใดดอกค่ะ เพิ่นนั่น ติ่งแฮงบ่ค่อยได้ นี่เราใกล้ๆเพิ่นก็บ่กล้ามากิน เพิ่นตื่นนั่นนะคะ เพิ่นเอามาลงใหม่แล้วจ้ะ วันนี้ซื้อรุ่นตัวใหญ่มาลงเลยบัดนี้ปลาดุกบ่เอามาลงแล้วเด้อพี่น้องบ่เอามาลงแล้ว หลาบแล้วจ้าบ่เอาแล้ว บัดนี้เอาแต่ปลาเข็ง มาเบิ่งเนาะจ้าสามเดือนเพิ่นสิตัวใหญ่ตัวน้อยปานใด เดี๋ยวสิตักขึ้นให้เบิ่งนะคะคันเพิ่นได้สามเดือนแล้ว ฉันเอามาลงวันที่อั่น สิบสาม สิบสามพฤษภาแม่จ้ะ พุ่นละก็ต้องอีกไล่ไปอีก สองสามเดือน